ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับพี่พี่ยิ้มหน่อยครับโบกมือหน่อยครับ เย่โบกมือใส่กล้องหน่อยครับโบกมือหน่อยครับ
บ๊ายบายก่อนเร็วๆบาย
ยิ้มหน่อยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย ยิ้มหน่อยครับพี่พี่ยิ้ม เดินเท่าๆกันครับเดินไปเท่าๆกันครับ ใครมาใครมา ดูดูใครกำลังมา
เห็นไหมน่ะ
ดูดูดูใครกำลังมา
โอมาแล้ว
ใครน่ะใครน่ะใครน่ะ
ไปนี่ จืบแตงโม
อย่าอย่ายกไปเล่นลากกระซามัน ค่อยๆไปมันบ่สวย ลากกระซามันเร็วๆ
ยืนดูพี่ค่ะ ฮะ
พิกกี้ยิ้มหน่อยครับ
กินยังบ่จือยังไผ่
เออกินไม่รู้เลยว่าใครอ่ะ ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับลูกเออยิ้มใส่กล้องหน่อยนะคะ ยิ้มหน่อยนะคะพี่ๆยิ้มหน่อยนะคะ
เห็นไหมพี่กี้นะเห็นไหมนักกี้นะ
โบกมือหน่อยนะคะสีเหลืองโบกมือหน่อยสวยค่ะโบกมือหน่อยค่ะโบกมือใส่วิดีโอหน่อยเร็วเร็วเร็วสวยค่ะ สวยค่ะกระเทยน้อยสวยค่ะ โบกมือหน่อยค่ะโบกมือหน่อยค่ะ
จะกินโบกมือหน่อยโบก
<laughs> เอาทำไมแฟนซีชุดนี้น่ากลัวจังเลย เด็กหน่อยเลยสิย่านสู
เอามันเจอกันนี่ มีรถไถสุดๆด้วยเห็นไหมมีรถไถสุดๆนะ
ทำไมข้างบนไม่ยืนเลยล่ะ ไม่มีแฟนซีอะไรเลยข้างบนน่ะ เอา
บายบาย
คุณเป็นกรรมการคุณจะไปไหนน่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
พี่สติทำไมห่างกันจังเลย มันเดินเร็วไป
พี่เนี่ยกำลังจะวิ่งไปขบวนแรกอยู่ตอนนี้นะ
อ่ะยิ้มหน่อยค่ะพี่ฟ้ายิ้มสวยมากเลย
พี่ฟ้า
เจอไหมไหนพี่ฟ้าเห็นพี่ฟ้าไหมจำได้ไหมน่ะ
ฟ้า
<laughs> บ้างาแม่ง คือยังว่าแต่งตัวคือค่ะ
มัน
เอา
ซัฟ
เอมิลิดากูจือไม่ได้
ไม่ได้
กูไปถ่ายรูปกับเพิ่นกูจือไม่ได้เลยไปตาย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 สวยมากค่ะ
เออ
ยิ้มหน่อยค่ะดรัมเมเยอร์สีชมพูยิ้มหน่อยค่ะสวยมาก สวยมากยิ้มใส่กล้องหน่อยนะคะสวยค่ะ สวยที่สุด
ไข่นี่ไม่ไข่นี่ไม่ไข่
สวยค่ะยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อยค่ะ
พี่ฟิล์ม
สวยหน่อยค่ะลูกสาวยิ้มเลยค่ะ ยิ้มเลยค่ะสวยค่ะสีชมพูน่ารักจังเลยค่ะ น่ารักที่สุดเลยค่ะชมพูค่ะ อ้วนน่ารักมากเลยอ้วนยิ้มหน่อยค่ะโบกมือให้คุณหน่อยเย้ <laughs> สวยมากเลยค่ะสีชมพูค่ะหล่อที่สุดค่ะลูกชายใครเนาะ ยิ้มหน่อยค่ะสีชมพูยิ้มหน่อยค่ะโบกมือหน่อยค่ะสวยค่ะ